วันนี้การ์ตูนจะพาทุกคนมาดู City Hatchback eHEV สีเทาโซนิคคันนี้ค่ะ อันนี้เครื่องยนต์1,500นะคะ eHEV นะคะ เป็นเครื่องยนต์ทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลย มาดูกัน นี่นะคะมีกระจังหน้าแบบ RS นะคะ เพราะว่าตัวนี้มีเฉพาะตัว RS เท่านั้น แล้วก็ H Mark นะคะ ก็จะเป็นปีครอบสีน้ำเงินแบบนี้คือเลิศไฟหน้าจะเป็นแบบ LED กระจกมองข้างแบบดำตัดสีรถก็คือสปอร์ตเวอร์ มาดูภายในกันค่ะ แบบไฟสองเท้าสีน้ำเงิน โอ้โหสปอร์ต แล้วดูพวงมาลัยนะคะ เป็นด้ายแดงตัดดำนะคะแบบนี้นะคะ แล้วก็มี Honda Sensing นะคะอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ ช่วยเรื่องการขับขี่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้านะคะ เป็นเกียร์ออโต้เนาะ มาดูข้างหลัง ข้างหลังก็มีแอร์หลังแบบนี้ พี่ชายฉันหนาว ขึ้นชื่อเลยนะ แอร์หลังนี่ค่ะ City Hatchback นะคะ ก็จะสามารถพับเบาะได้ด้วยเนาะนะคะ เก็บของได้เยอะด้วย เดี๋ยวเรามาดูกัน แบบนี้ โอเค และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ก็มี lane watch แล้วในตัว City eHEV เนาะทั้ง 4 ประตูและ 5 ประตูเลยในยุคที่น้ำมันแพง ตัวนี้ตอบโจทย์เลย City Hatchback eHEV ราคาเริ่มต้นที่ 849,000 บาท เลิศไหมล่ะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะ